สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับสำหรับสายบันเทิงคงชอบแน่นอนครับรุ่นนี้ Chevrolet Zafira นะครับ สองจุดสอง ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครชอบและสนใจไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราครับ โทรเจรจาเน้นให้โทรเจรจาสอบถามนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ เบื้องต้นคันนี้เช็คแล้วนะครับว่าใช้งานปกตินะครับ มีของแถมเป็นเครื่องเสียงสมาชิกที่ชอบและสนใจนะครับ ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆ จัดทรงลงล้อไว้ให้เรียบร้อยครับ ใครสนใจและกำลังหาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้สภาพแจ้งมาว่าใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมเดินทางใกล้ไกลไปได้แน่นอนครับ สวยสมบูรณ์เนียนตานะครับ จัดทรงไว้ให้แล้ว และก็มีของแถมมาให้นะครับ นี่เลยครับ เป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่ครับ มีแบบนี้นะครับ ชอบไม่ชอบ ใครสนใจเข้าทางนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้แต่งเกินราคาที่ขายแน่นอนนะครับ ของแต่งเครื่องเสียงกับบิวภายในไปนี่รับรองว่า แปดหมื่นเก้าพัน บาทนี่อาจจะเฉียดเฉียดหรืออาจจะเลยนะครับ เรียกว่าได้ของฟรีไปเลยครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ใครที่ชอบหาไว้ใช้งานนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้มีแอร์ข้างหลังแถบสามแถวให้เลยนะครับ ไปเช็คไปชมไปดูรถให้เลยครับ สวยสมบูรณ์ครับ พร้อมใช้นะครับ สำหรับคนที่เข้าใจนะครับ ก็จะบอกว่าคุ้ม สำหรับคนที่ไม่ชอบก็แค่มองครับ เอาเป็นว่าเป็นความชอบใครที่สนใจมาทางนี้นะครับ รับรองลั่นบ้านแน่นอน เอาไปใช้งาน เอาไปเที่ยว เอาไปฟังเพลงกันเพลินๆเลยครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปศึกษาหาข้อมูลนะครับ สำหรับส่วนของ Zafira ก็เข้าไปศึกษาใน Zafira ขับนะครับ ในแฟนคลับแฟนเพจใน YouTube ก็ได้ครับ คันนี้ก็บิ้วมาให้ใหม่นะครับ เบาะสวยภายในงามๆนะครับ ฝาข้างก็เนียนครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพไปเทสเครื่องเสียง หรือท่านจะคลิกลิงก์ไลน์หรือโทรไปหาขอเป็นคลิปก่อนก็ได้นะครับ ลองชมลองเช็คไปดูรถตรวจสอบนะครับ กลางวันก็เนียนกลางคืนก็สวยครับ โอ้ดีงามครับ มีที่วางแก้ววางขวดให้พร้อมนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับผมเจอมาครับ คาดว่าอาจจะถูกใจสมาชิกหลายๆท่านที่อยู่สายของความบันเทิงนะครับ ก็ไม่ต้องไปแต่งเองทำเองครับ จัดรวบคันนี้ไปเลยครับ รับรองคุ้มแน่นอนนะครับ เฉพาะเครื่องเสียงและบิ้วภายในนี่ก็หลายหมื่นแล้วครับ ลองชมนะครับ ก็ฝากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ พอดีเจอมาเผื่อจะเข้าตาถูกใจสมาชิกในช่องนะครับ ลองชมลองเช็คไปดูรถตรวจสอบสภาพก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้ความกรุณาที่ช่วยดูโฆษณานะครับ ได้ค่าข้าวค่าอาหารนะครับสำหรับผมกราบขอบพระคุณมากๆครับ ยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอรถให้กับสมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับ รถมีเยอะนะครับ เลือกที่ชอบจัดที่ใช่ แล้วก็อย่าลืมศึกษาหาข้อมูลเรื่องราวการซ่อมบำรุงนะครับสำหรับรถมือสองอย่างเรานี่ ก็เข้าไปศึกษาเตรียมความพร้อมได้ตามขับตามแฟนเพจนะครับ รับรองว่าคันนี้สวยพร้อมใช้